สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดู พลังงานของ แต่ละคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เรามาดูซิพลังงานแห่งความโชคดีนะคะ เรามาดูกันว่า เราจะเป็นอย่างไร โชคดีในแนวไหนนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลัง โชคดีอะไร จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าได้สำรับ เด็กถือถ้วยค่ะ พลังงาน ของเด็กที่เป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ อยู่ตลอดเวลาเพื่อคนรอบข้างและ เพื่อตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานของคนที่กระตือรือร้นที่จะ คิดและทำอะไรเพื่อ ตัวเองและครอบครัวนะคะ ดูแลนะคะ เงินจะเข้ามาอยู่ในมือ การดูแลบริหารจัดการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือการเงินนะคะ เรื่องความรักและในครอบครัวนะคะ ก็ขอให้บริหารจัดการดีๆนะคะ ทุกอย่างจะลงตัวเรามาดูสภาพ แวดล้อมต่อไปนะคะ คิงถือไม้นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่เก่งทุกอย่างนะคะ บริหารจัดการเก่งทุกอย่าง คุณก็ยังมองอนาคตต่อไป มองช้อยต่อไปว่า ถ้าอะไรที่ทำและเกิดประโยชน์กับครอบครัวและตนเองและคนรอบข้างกับองค์กรนี่คุณก็พยายามที่จะคิดนะคะ คุณเป็นคนกระตือรือร้นมี ความเป็นคนคิดสร้างสรรค์นะคะ การสร้างสรรค์ของคุณนี้แหละทำให้เงินทองล้นมือ ดูนะคะสองเหรียญขึ้นนี้คือบริหารดีๆนะคะ จะล้นมือออกไปนะคะ เรามาดูต่อไปเซเว่น7เหรียญนะคะ7เหรียญคือการบ่งบอกว่ากิจการงานอะไรทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดๆที่คุณกำลังทำอยู่กำลังจะต้อง เดินต่อไป นะคะ เดินต่อไป สร้างสรรค์ต่อไป สร้างสรรค์ผลงาน สร้างครอบครัวต่อไปนะคะ สร้างสิ่งดีๆต่อไป และศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะคะ เพื่อความมั่นคงความสำเร็จนะคะ เหมือนคิงถือไม้นะคะ เรา ตัวคุณเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้ว เป็นความคิดที่เป็นคนที่ จินตนาการก้าวไกลนะคะ สิ่งใดๆที่คุณคิดและทำไว้ มันเป็นผลดีกับตัวคุณทุกอย่างอยู่ในมือคุณหมดนะคะ คอนโทรลดีๆนะคะ เรามาดูต่อไป เอาคิงถือดาบ คิงถือดาบ การที่คุณคิดและตัดสินใจอะไร เป็นผลดีนะคะ เพราะคิงเนี่ย คิงอ่ะ ความหมายของคิงก็คือการที่ คิดและพิจารณาแล้วที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรต่อไป และเป็นผู้ที่สู้บุกเบิกทุกอย่างเพื่อ ให้ คนรอบข้างแม้กระทั่งสิ่งต่างๆในครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดี นี่คือ ภาวะแวดล้อมของคุณตอนนี้นะคะ คือสู้ไม่ถอยนะคะ เป็นคน สู้จนกระทั่งไปถึง คว้าเงินไว้ในมือนะคะ เงินทุกอย่างตอนนี้ที่อยู่ในมือของคุณ นะคะ ถึงมันจะมาช้าบ้าง ไม่ได้มาอย่างง่ายดายบ้าง อะไรบ้าง ขอให้ดูแลและบริหารจัดการดีๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะ บริหารจัดการดีๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนกัน ค่อยๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับครอบครัวนะคะ คุณมีความสำเร็จและก็ มีความสุขกับตรงนั้นแน่ๆนะคะ ถ้า เรารู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบาเหมือนพระราชานะคะ พระราชามีผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ โอ้ เก้าถ้วย เก้าถ้วยก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์จะมาหาคุณในไม่ช้ากับผลงานที่คุณทำ นะคะ นี่คือภาวะแวดล้อม ปัญหาที่จะเกิดกับคุณ คือคุณกำลังจะสร้าง ครอบครัวให้กินดีอยู่ดีมี องค์กรของคุณประสบความสำเร็จนะ ไประดับหนึ่งนะคะ ฉะนั้นคุณมีโอกาส สำเร็จแน่กับสิ่งนั้น แม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะ ที่คุณต่อสู้มา คุณพยายามมา ที่จะให้เขารักเราทุกอย่างเนี่ย มีโอกาสสำเร็จนะคะ มีโอกาสเป็นดังที่คุณคิดนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเป็นอย่างไร สี่ดาบ สี่ดาบ ภาวะตอนนี้คุณต้องมีการยืดหยุ่นมั่ง คุณต้องมีการรีแลกซ์และพักผ่อนบ้าง มีการ ตั้ง จัดการสมาธิของตัวเองนะคะ ต้องมีบ้าง ต้องผ่อนหนักผ่อนเบา ต้องรู้จัก ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะถ้าคุณ ฝืนตัวเองมากไปบางครั้งไม่ว่าเรื่องงานหรือ เรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องรักเรื่องอะไรอย่าบุ๋มบามอย่าผุมผามค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่า7เหรียญ แสดงให้เห็นว่าผลงานและสิ่งที่กำลังจะทำก็ต้องทำต่อไปค่อยๆทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะคะขอให้ ดูแลรักษาตัวเอง สุขภาพตัวเองด้วย ดูแล อารมณ์นะคะให้พยายามให้นิ่งๆหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆไปนะคะเราค่อยๆวางแผนทุกอย่างถ้าคนเราวางแผนดีๆนะคะอนาคตไม่ไปไหนเสียนะคะ อนาคตจะอยู่ในกำมือคุณนะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในกำมือคุณถ้าคุณวางแผนดีๆไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะทุกเรื่องต้องวางแผนหมดนะคะเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายที่คุณคิดไว้นะคะเรามาดูกันต่อไป7ถ้วยสิ่งที่คุณคิดและหวังไว้นะคะถึงแม้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะไปแต่คุณค่อยๆจัดนะคะอันไหนความสำคัญต้องมาก่อนนะคะคุณจะได้ตรงนั้นนะคะถ้าจะพูดถึงว่า สิ่งที่คุณคิดและฝันและหวังไว้ เนี่ย อาจจะ ไกลและยากหน่อย คุณจะได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่ อัศวินเหรียญได้เกิดขึ้นนะคะอัศวินเหรียญนี่ม้านี่ค่อยๆย่างไปนะคะค่อยๆย่างไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆตรงนั้นเพื่อตัวคุณและครอบครัวและองค์กรนะคะเรามาดูบทสรุปกันนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรนะคะบทสรุป The Empress สาธุเลยค่ะสาธุสิ่งที่คุณคิดและคุณหวังและคุณตั้งใจและคุณคิดจะทำไว้อุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตสิ่งที่คุณคิดและหวังไว้ ถึงจะใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่จะบรรลุเป้าหมายนะคะ9ถ้วย บรรลุเป้าหมายถึงจะไม่เวอร์วังอลังการแต่จะทำให้คุณมีความสุขอุดมสมบูรณ์มั่งมีนะคะขอให้คุณ รับ พลังของราชินีไปนะคะ เป็นสิ่งบ่งบอกว่า บทสรุปในชีวิตคุณ จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุขนะคะเพราะคุณเป็นคน มุ่งมั่นและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้างนะคะขอบคุณนะคะทุกการ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณที่เข้ามาดูยายนะคะขอให้ทุกคน มีชีวิตเหมือนดัง ราชินีผู้ ยิ่งใหญ่นะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ